ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาวสุธินีอายุ ยี่สิบสี่ ปีแม่ค้าขายขนมจีนตลาดเทพประสิทธิ์ว่าถูกขโมยมะม่วงแขวนเอาไว้ที่รถจักรยานยนต์เหตุเกิดช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ร้านสะดวกซื้อริมถนนเลียบทางรถไฟในตำบลหนองปลือ นางสาวสุธินีบอกว่าซื้อมะม่วงมา สอง โล สี่สิบ บาท แขวนไว้ที่รถจักรยานยนต์แล้วก็แวะเข้าไปร้านสะดวกซื้อนะคะจอดรถไว้หน้าร้านตามปกติค่ะออกมาก็พบว่ามะม่วงหายถูกขโมยไปแล้วไม่ได้แจ้งความนะคะเพราะคิดว่าคนที่เอาไปเนี่ยคงจะเดือดร้อนแต่ก็อยากจะฝากถึงประชาชนทั่วไปเก็บของให้ดีๆยิ่งถ้าหากเป็นทรัพย์สินมีค่าอาจจะทำให้เดือดร้อนได้ค่ะ
ตะขอเนี้ยมันจะมาฝั่งฝั่งนี้ไม่ได้
อ่า
ถ้ามันไม่ดึงตะขอมันต้องดึง
อ่า
แล้วมันก็จะดึงไม่รู้มันดึงแบบไหนหนูยังดึงไม่ได้เลยนะหนูไม่เคยดึงให้มันกลับมาอยู่ฝั่ง
คือเราแฝนไว้หน้ารถเหรอ ซื้อซื้อมาเท่าไหร่พี่
โลละยี่สิบบาทซื้อมาสองโล แล้วก็แถมมาอีกเกือบโลอย่างนี้ดู
อืม อืม
แล้วมันจะหิ้วไปดูมันหิ้วแล้วก็เดินไปเดินไปสามทุ่ม
ตอนนั้นเรามาทำอะไรครับ
มาซื้อของนั่นแหละซื้อมะม่วงมาจากซอยเนิน
อืม
ค่ะแล้วก็มาแวะซื้อของซื้ออะไรซื้อน้ำแข็ง
อืม
แล้วก็ กลับมาแล้วก็ลูกซื้อไอติมลูกก็อยู่ตู้ไอติมอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ไม่ได้มองไม่ได้อะไรใช่ปะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มองรถก็จอดอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามาทุกวันอยู่แล้วมาวันละสองสามรอบก็ไม่เคยเจอแบบเนี้ยเซเว่นแถวบ้านด้วยอะเนาะ
อ่า
ก็ไม่เห็นหน้าก็เห็นแต่หลังมันโค้งมาตรงเนี้ยโค้งมาโค้งมาแล้วก็รถจอดมุมกล้องพอดีก็เห็นแต่หลังเดินไป
อืม อ๋อคือพี่พี่แฝนมะม่วงไว้หน้ารถเลย
ใช่ใช่
แล้วก็มีวัยรุ่นขี่มา
ใช่ค่ะมันจอดรถไปแถวๆนู้นอะ
อืมมากี่คนครับ
เยื้องๆ คนเดียวจ้ะ
คนเดียว
คนเดียว
แล้วก็เดินเดิน
เดินมาแล้วก็โค้งมาดึงดึงไปแล้วก็ไปเลย
อืมคือดึงกระชากไปแล้วก็เดินหนีไปเลย
ไม่ได้อะไร ใช่ค่ะใช่เฉยๆเลยเหมือนเหมือนเอาของหน้ารถตัวเองแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
อืม อืมซื้อมากี่โลพี่มะม่วง
สองโลกว่าเกือบสามโลเขาแถมมาให้อีกเกือบสามโล
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
อืมแล้วรู้สึกยังไงเหตุการณ์นี้
มันตลกอะพี่ขอได้ไหมอะลูกเดียวหนูก็ให้สองลูกสามลูกจะขอขอได้หนูใจดีขายของหนูก็ให้เขาตลอดคนมาขอคนมาอะไรขอกินหนูยังให้เลยใช่ไหมล่ะคนขายของขายอะไรเนาะ
อืม <laughs> อืม อยากฝากเตือนประชาชนอะไรหน่อยไหมครับ
มาขอ ก็ ดีค่ะก็ดูดีๆเลยของตัวเองอะเนาะเราก็ไม่รู้แหละคนเราอะเนาะ ก็ไม่รู้จะเตือนยังไงอะมัน ไกลใกล้ตัวเหลือเกิน
ครับ
อืม